หน้าบ้านผมร้าวตามที่อาจารย์บอกเลย แล้วผมมีปัญหาตามที่อาจารย์บอกด้วยเหมือนกัน อาจารย์รู้ได้ยังไง หากพลังงานฟ้าส่งผลธาตุไฟ หน้าบ้านก็ต้องสะสมไฟ หากหน้าบ้านสะสมไฟ แล้วคุณโดนเรื่องนี้แสดงว่าต้องเกิดสิ่งนี้ภายในหน้าบ้าน หากหน้าบ้านร้าวมันจะส่งผลยังไงกับคนอยู่อาศัยในบ้าน หน้าบ้านเราจะร้าวได้มีสองกรณีหนึ่ง พลังงานฝั่งตรงข้ามส่งผลร้ายก็คือบ้านที่อยู่อาศัยของฝั่งตรงข้าม เป็นเหมือนกับพลังเกาทันหรือลูกธนูที่พุ่งเข้ามาหาเราเหมือนตอกเราอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเกิดการแยกของพื้น การแยกของผนังหรือผนังเรารับพลังงานร้ายอยู่ตลอดเวลาสองพลังงานฟ้า พลังงานฟ้าจากชัยภูมิ ที่ส่งผลกับรูปทรงของตัวอาคารบ้านแล้วบ้านเราร้าวมันจะทำลายเรื่องเงิน เรื่องเงินคุณจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาหาเงินมาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้หาเงินมาเท่าไหร่ก็จะต้องหมดไปหากบ้านคุณร้าวจากพลังงานฟ้ามันจะส่งผลเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าพลังงานฟ้ามันจะมีพลังงานอยู่ทั้งหมดชัดๆอยู่ยี่สิบปี กลางๆอยู่สี่สิบปีปลายๆอยู่หกสิบปีในวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซาน บ้านหนึ่งหลังมีพลังงานสะสมได้ถึงสามยุคหกสิบปี เพราะฉะนั้นถามว่า หน้าบ้านร้าวแล้วเกิดอะไรมันก็เกิดแค่สองเรื่องนี้แหละเงินความรักความสัมพันธ์